ใส่อะไรอยู่เฮียนเดี๋ยวปะ
ตำรวจภูธรเลิงนกทาจังหวัดยโสธรร่วมกับผู้นำชุมชนพร้อมด้วยอุปกรณ์ไม้งามเข้าล้อมจับกุมตัวชายวัย 30 ปีที่บริเวณหน้าพักหลังหนึ่งหลังจากที่ได้ก่อเหตุอาละวาดแล้วก็ทะเลาะกับแม่ก่อนที่จะจุดไฟเผาเสื้อผ้าแล้วก็ผ้าห่มภายในห้องนอนจนลุกลามไหม้ที่นอนและเกือบที่จะลุกลามไหม้บ้านทั้งหลังเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะคะจึงช่วยกันดับไฟเอาไว้ได้ค่ะ หลังเกิดเหตุตำรวจก็ได้เข้าไปควบคุมตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้ก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเลิงนกทาเพื่อตรวจหาสารเสพติดและเข้าสู่กระบวนการรักษา หลังการสอบสวนในเบื้องต้นก็ทราบว่าผู้ก่อเหตุนั้นมีพฤติการเสพยาบ้าอยู่เป็นประจำและมักจะมีปากเสียงทะเลาะกับแม่และมักจะอาละวาดขู่จะเผาบ้านตัวเองอยู่บ่อยครั้งค่ะ โดยก่อนหน้านี้เมื่อปีที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุนั้นก็ได้เคยจุดไฟเผาบ้านตัวเองจนได้รับความเสียหายทั้งหลังมาแล้วครั้งหนึ่ง ซึ่งบ้านหลังนี้ก็เพิ่งจะสร้างเสร็จขึ้นมาแล้วก็กลับมาก่อเหตุอีกครั้งค่ะ